โปรแกรมการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศของนักแบดมินตันไทย ในรายการ โตโยต้า ไทยแลนด์ โอเพ่น 2025 เป็นโปรแกรมการแข่งขันของวันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคม 2568 ที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติกรุงเทพมหานคร ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นรายการสะสมคะแนนระดับ BWF World Tour Super 500 ชิงเงินรางวัลรวม 475,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 15 ล้าน 7 แสนบาท ประเภทชายคู่ สกาย กิตตินุพงษ์ เกตุเรน จับคู่กับบาส เดชาพล พัววรานุเคราะห์ คู่มือวางอันดับ 5 ของรายการและคู่อันดับ 16 ของโลก จะพบกับซาบาคันยามันกูตามา จับคู่กับมูฮัมหมัดเรซาปาเลวีอิสฟาฮานี คู่มือวางอันดับ 4 ของรายการและคู่อันดับ 8 ของโลกจากอินโดนีเซีย จะลงแข่งขันในคอร์ตที่ 2 คู่ที่ 3 โดยจะเริ่มประมาณ 13:50 น.ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนก อินทนนท์ มือวางอันดับ 7 ของรายการมืออันดับ 11 ของโลกและอดีตแชมป์โลกปี 2013 จะพบกับโทโมกะมิยาซากิ มือวางอันดับ 3 ของรายการและมืออันดับ 7 ของโลกจากญี่ปุ่น จะลงแข่งขันในคอร์ตที่ 1 คู่ที่ 4 โดยจะเริ่มประมาณ 14:30 น.และสามารถชมถ่ายทอดสดได้ทางช่อง True Sport 7 ประเภทชายเดี่ยว วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ มือวางอันดับ 1 ของรายการมืออันดับ 2 ของโลกและแชมป์โลกคนปัจจุบัน จะพบกับเคนตะนิชิโมโตะ มือวางอันดับ 6 ของรายการและมืออันดับ 12 ของโลกจากญี่ปุ่น จะลงแข่งขันในคอร์ตที่ 1 คู่ที่ 5 โดยจะเริ่มประมาณ 15:20 น.และสามารถชมถ่ายทอดสดได้ทางช่อง True Sport 7 ประเภทหญิงเดี่ยว แครอท พรพิชชาเชยกีวงศ์ มืออันดับ 34 ของโลก จะพบกับเฉินยูเฟย มือวางอันดับ 2 ของรายการและมืออันดับ 8 ของโลกจากจีน จะลงแข่งขันในคอร์ตที่ 2 คู่ที่ 7 โดยจะเริ่มประมาณ 17:10 น.ประเภทคู่ผสม ถังชุนมาน จับคู่กับซี่ยิงซวด คู่มือวางอันดับ 3 ของรายการและคู่อันดับ 4 ของโลกจากจีนฮ่องกง จะพบกับบาส เดชาพล พัวรานุเคราะห์ จับคู่กับเฟม ศุภิสรา เพียวสามพราน คู่มือวางอันดับ 6 ของรายการและคู่อันดับ 11 ของโลก จะลงแข่งขันในคอร์ตที่ 1 คู่ที่ 8 โดยจะเริ่มประมาณ 17:50 น.และสามารถชมถ่ายทอดสดได้ทางช่อง True Sport 7 ประเภทหญิงเดี่ยว เมศุภนิดา เกตุทอง มือวางอันดับ 4 ของรายการและมืออันดับ 9 ของโลกแชมป์เก่า จะพบกับครีม บุศนันทน์ อึ๊งบำรุงพันธุ์ มือวางอันดับ 5 ของรายการและมืออันดับ 10 ของโลก จะลงแข่งขันในคอร์ตที่ 1 คู่ที่ 9 โดยจะเริ่มประมาณ 18:40 น.และสามารถชมถ่ายทอดสดได้ทางช่อง True Sport 7 ประเภทคู่ผสม โนแอล ภูวนัท หอบรรลือกิจ จับคู่กับ ปอป้อ ทรัพย์สิรี แต้รัตนชัย คู่อันดับ 313 ของโลก จะพบกับ อัมรีซิยานาวี จับคู่กับ นีตาวิโอลินามาวา คู่อันดับ 33 ของโลกจากอินโดนีเซีย จะลงแข่งขันในคอร์ตที่ 2 คู่ที่ 9 โดยจะเริ่มประมาณ 18:50 น.และประเภทหญิงเดี่ยว มิว พรปวีณ์ ช่อชูวงศ์ มือวางอันดับ 1 ของรายการและมืออันดับ 6 ของโลก จะพบกับ โยเจียหมิน มือวางอันดับ 8 ของรายการและมืออันดับ 12 ของโลกจากสิงคโปร์ จะลงแข่งขันในคอร์ตที่ 2 คู่ที่ 10 โดยจะเริ่มประมาณ 19:40 น.เวลาและคอร์ตการแข่งขันอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม เงินรางวัลสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ามาในรอบก่อนรองชนะเลิศรายการนี้ ประเภทเดี่ยว จะได้รับ 2,850 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 94,000 บาท และประเภทคู่จะได้รับ 3,443.75 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 114,000 บาท และได้คะแนนสะสมเพิ่ม 5,040 คะแนน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเราในทุกช่องทาง ขอบคุณที่รับชมครับ